โดยเฉพาะจังหวัด เวลาที่พูดถึง EEC เนี่ยมันก็จะมีบริษัทเยอะแยะไปหมด
แล้วก็ถ้าอยู่อาศัยได้ก็จะสามารถที่จะสร้าง GDP ยุค ในอนาคต เพราะฉะนั้น การสร้าง wellness เราไม่ได้แปลว่าเอาคนป่วยเข้ามานะครับหลาย
ミャンマー、あとインドネシア、そちらの方から、介護人材の育成術を、移転させてですね、今後東南アジアも考えられる。
เรื่องของผู้สูงอายุเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยอย่างที่ฮอกไกโดเนี่ยผู้สูงอายุเยอะมากๆค่ะ
それで一応今北海道での問題ではですね、高齢化になって
เรื่องเกี่ยวกับ wellness เพราะว่าในอนาคตสุพรรณบุรีกำลังจะเป็น wellness city
อาหารปลอดภัยสมุนไพร ขายได้หมดเลยครับกีฬาท่องเที่ยวนะครับ แทนที่เราจะส่งออกอย่างเดียวเนี่ย เราเอาคนต่างประเทศมากินที่สุพรรณดีกว่า มากินนะเขามากินมาใช้
แล้วเราไม่ค่อยจะศึกษา ที่ไม่
เมื่อกี้เมื่อไหร่ ยังเอายังเดี๋ยวเข้าดิชุดสาม
ได้เนี่ยต้องช่วยปลูกสะเดาได้ไหม ได้ดอก
ใช่ค่ะช่วงหวานก็จะเป็นแปลงที่ ไว้อันนี้ก็จะเป็นระบบ IoT หรือว่า เราก็สามารถเลือกได้ใช้ทั้งสองทางค่ะ อันนี้ก็จะเป็น น้ำค่ะที่เป็น submerse ค่ะ ใช่ค่ะถ้าเราจะมีในส่วนของกล่อง ใช่ค่ะก็จะมีตู้ในตอนนี้ช่วงวันนี้เขียว พร้อมจ้าหนึ่งสอง ใช่ค่ะ อันนี้ค่ะก็จะเริ่มค่อยๆย่อยอะค่ะแล้วก็จะใช้วิธีท่านบอกก็คือ
ดีมากเลยเนี่ย ดีมาก
ค่อยๆยุบเดี๋ยวเราก็จะเริ่ม
โอ้ยน้ำเนี่ย ย่อยเนี่ยเกือบจะใช้ได้แล้ว นั่นอะไรนั่นอะไรดำ
อันนั้นก็คือ